กล้องข้างหลังอะเปื้อนแบบ คือแบบเป็นรูปมือ
แปดหกค่ะ อันนี้ไม่นับ ชัดเจนอ่ะ ชัดเจน
โคตรยุติธรรมอ่ะ
เก้าหกเมื่อกี้น้องวิ่งมาไม่ทันไงคะ
ฮะ
ถ้ากรรมการคนนี้นับนะไม่ต้องสืบ
สิบหกค่ะ
อะไรดีวะ ปิงปองค่ะ ไทย โดดผา
สิบหกค่ะจบเซตนี้นะคะน้องเจลชนะ เย้ อันนี้วอร์มค่ะ
ตลอดอะกรรมการคนนี้นี่ อะไรวะ
พี่น้อยบอกร้องไห้แป๊บ
เดี๋ยว กรรมการคนนี้นี่อุ้ยเขา
มากเลย
แต่ตลอดแต่แกตลอด
ยอด เริ่มนับนะคะหนึ่งศูนย์เย้ พี่ไฮตั้งใจมาทางนี้ หนึ่งเท่าค่ะ สองหนึ่ง
เห็นไหม เห็นไหมไม่ต้องไปโดดแล้ว
อันนี้พักระหว่างเซต
มาหรือเปล่า
สามหนึ่ง
เฮ้ยพี่น้อย
สามสองค่ะ
น้อยสิบปี
พี่น้องซ้อมตก สี่สอง ห้าสองค่ะ ห้าสามค่ะ
จับไม่จับ โดนหิน
หกสามค่ะ หกสี่ค่ะ
น้อยบอกกูทำมากูได้หลุดเลย
เจ็ดสาม
เฮ้ยมัน ไม่ถึงเลย
ยังยังยังดูรูปอยู่เมื่อกี้ หกสี่ เจ็ดสี่
มานะแต้มแต้ม
เอาใหม่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะเอาใหม่ดิ
อันนี้หนักกว่า อาจารย์เดี๋ยวเรา
ก็บอกแล้วไง
เอาจริง
เอาจริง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 
ที่ผ่านมาซ้อม
ก็บอกแล้วถ้าเจมส์พร้อมเมื่อไหร่บอก
เข้าใจได้
กติกาคือขึ้นอยู่กับกติกา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อม
อ่ะนะ อายังอ๋อโอเค
ยังไม่พร้อม
ยังยังยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้น้องจะจริงจังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร อะไรยังไม่พร้อมใช่ไหม
ยังยัง มันวอร์มแล้วอะยังกำลังจะเริ่ม
วอร์มจนเครื่องไหม้แล้วอ่ะเฟิร์น วอร์มจนเสียเหงื่อแบบ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องเหนื่อยนะแป๊บหนึ่ง
เหงื่อเข้าตา ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม หัวเปียก หัวเปียก
หนึ่งศูนย์ค่ะเริ่มเลย
น้อยน่าสงสารพี่พี่น้อยครับพี่ค่ะพี่น้อยสู้ๆค่ะ พี่น้อยสู้ๆอุ้ยไม่ใช่อ่ะ
เอ๊ะแตกมันหนึ่ง
อุ้ย
สองหนึ่งค่ะ
งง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 งเลย
เออใช่
โอ้ย อันนี้กล้องขวางนะคะเนี่ยสองหนึ่งไว้ก่อน
ลมมันแรง
อะไร
กล้องมันขวางไงก็เลยยังไม่นับ โอเคป่ะ
โอเค
โอเคป่ะ
มืดแล้วไง
สามหนึ่งค่ะพี่น้อย ตามเยอะนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ สามไอ้สี่หนึ่งค่ะ
เห็นดิ
เสื้อน้อง
มืดแล้วเนี่ย
ห้าหนึ่งค่ะไม่ได้แบบ
ไม่ได้อะไร
พี่น้อยทำใจไว้แล้วหรือยังคะว่าพี่น้อย